อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศเรา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีอุตสาหกรรมหนึ่งนะคะ ที่เราสนับสนุนส่งเสริมและเช่นกันนะคะ นั่นคืออุตสาหกรรมการจัดงาน Event การจัดงาน Event นะคะ ก็เป็นหัวใจหลักเช่นกันค่ะ ด้วยความสนับสนุนจากองค์กรเอกชนไม่แสวงหากำไรและภาครัฐ ที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวและการจัดงาน Event ไปพร้อมๆกันค่ะ คำว่า Event นะคะ Event คืออะไร Event คือการจัดงานนะคะ มีทั้งขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดเล็กนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ การจัดงานมหกรรมกีฬาต่างๆนะคะ รวมไปถึง MICE Event ที่รู้จักกันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชุมนะคะ การจัดงานสัมมนา หรือว่าเรื่องของการจัด conference นะคะ ก็เป็นส่วนของการจัดงาน Event เช่นกันค่ะ จุดเริ่มต้นของความยั่งยืนนะคะ มาจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในปี 2012 ค่ะ ในเรื่องของการจัดงานมหกรรมกีฬาระดับโลกนั้น มีความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้ทรัพยากรอย่างมากมายในเรื่องของการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อสร้างสนามกีฬา หรือสาธารณูปโภคต่างๆ นอกจากนั้นเองนะคะ ในระหว่างที่มีการจัดงานการแข่งขัน ยังมีการใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการใช้น้ำสะอาดนะคะ หรือว่าการใช้ไฟฟ้า และยังก่อให้เกิดมลพิษบางส่วนนะคะ อย่างเช่นเรื่องของขยะที่เกิดขึ้นจากการจัดงานนะคะ ขยะมาจากในส่วนของผู้เข้าแข่งขันเอง คณะกรรมการ หรือแม้กระทั่งผู้เข้าชมงานค่ะ การจัดงานต่างๆนะคะ นอกเหนือไปจากที่ผู้จัดจะต้องการให้ผู้เข้าร่วมชม ได้มีความประทับใจที่ดีในเรื่องของการจัดงานแล้วนะคะ ยังมีมุมมองในเรื่องของการคำนึงถึงทางด้านเศรษฐกิจสังคมเข้ามาด้วยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของมาตรฐาน ISO 20121 หรือเรื่องของการจัดงาน Event อย่างยั่งยืนค่ะ ในปัจจุบันนะคะ แนวโน้มของผู้บริโภคมีความคาดหวังให้ผู้ประกอบการดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิดของความยั่งยืน ซึ่งในประเทศไทยเองนะคะ ก็ได้มีการปรับกลยุทธ์ไปสู่แนวทางเดียวกันกับองค์กรสหประชาชาติ หรือ UNSDG รวมไปถึงองค์กรชั้นนำต่างก็ให้ความสนับสนุนนะคะ และเป็นแรงผลักดันในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม และยังสนับสนุนไปเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเจ้าของงาน เจ้าของสถานที่ แม้กระทั่งผู้ที่เข้ามาร่วมชมงาน ก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการสนับสนุนทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นกันค่ะ จะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าคำว่าส่งผลกระทบคืออะไร ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการจัดงาน Event นะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการใช้ทรัพยากรในระหว่างการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำสะอาด การใช้เชื้อเพลิงต่างๆ และยังรวมไปถึงเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นในเรื่องของการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นของเสีย อากาศเสีย น้ำเสีย และยังอาจรวมเรื่องถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชุมชนข้างเคียงด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางชีวภาพอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนการจัดงานจึงต้องมีการประเมินในแต่ละช่วงของการจัดงาน เพื่อเตรียมพร้อมขั้นตอนต่างๆ การรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นและการวางแผนค่ะ ข้อกำหนดของระบบการจัดการอย่างยั่งยืนนะคะ หรือว่า ISO 20121 นั้น เป็นเหมือนกันกับตัว ISO อื่นๆเช่นเดียวกันค่ะ โดยมีทั้งหมด 10 ข้อ โดยข้อที่เราจะนำมาประยุกต์ใช้นะคะ เริ่มจากข้อ 10 จนถึงข้อ 10 หลายๆท่านนะคะ คงจะเคยได้ยินคำว่า PDCA หรือว่า Plan Do Check Act กันมาบ้างแล้วนะคะ ในส่วนของข้อกำหนดเองนั้น ข้อ Planning จะเริ่มตั้งแต่ข้อ 4 จนถึงข้อ 6 ในส่วนของการวางแผนนะคะ ข้อกำหนดข้อที่ 4 จะพูดถึงเรื่องของการพิจารณาประเด็นภายในและภายนอก ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมไปถึงการกำหนดขอบเขตต่างๆของระบบการจัดงานของเราค่ะ ถัดมานะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 จะพูดถึงเรื่องของความเป็นผู้นำค่ะ โดยที่ระบบการจัดการนะคะ จะต้องอาศัยเรื่องของความมุ่งมั่นของผู้นำเป็นหลักนั่นเอง และถัดมานะคะ ข้อที่ 6 จะเป็นเรื่องของการวางแผนค่ะ ในส่วนของการวางแผนนั้นพูดถึงประเด็นสำคัญใน3หัวข้อด้วยกัน ด้านแรกในส่วนของเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเองนั้นนะคะ มีมุมมองในส่วนของเศรษฐกิจท้องถิ่น การท่องเที่ยวในชุมชน เป็นประเด็นหนึ่งเช่นกันค่ะ การพิจารณาในด้านสังคมนะคะ มีส่วนที่พิจารณาในต้องเรื่องของความหลากหลายของชุมชน ความแตกต่างของวัฒนธรรมต่างๆ และข้อสุดท้ายนะคะ ในส่วนของทางด้านสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการใช้ทรัพยากร มลพิษที่เกิดขึ้น ผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงของการจัดงานนอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของกฎหมาย ข้อกำหนดต่างๆ ความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนเสียด้วยค่ะ ข้อ 7 จะเป็นส่วนของการสนับสนุนค่ะ ทรัพยากรต่างๆ มีความจำเป็น ดังนั้นเอง ทรัพยากรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงบประมาณ เทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าเรื่องของความรู้ความสามารถของบุคลากร ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วย ข้อ 8 นะคะ การดำเนินงาน หลังจากที่มีการวิเคราะห์ประเด็นด้านต่างๆแล้วนะคะ ประเด็นเหล่านั้นจะถูกนำมาวางแผน และดำเนินการเพื่อควบคุมการจัดการต่างๆ โดยมีมุมมองในเรื่องของทางด้านความยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของการจัดการการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของที่มีการจัดงานด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของข้อ 9 จะเป็นในส่วนของการเช็ค หรือว่าการติดตามตรวจสอบค่ะหลังจากที่มีการดำเนินการไปแล้วนะคะ ในส่วนของข้อ 7 และข้อ 8 ถัดมาเราจำเป็นจะต้องกำหนดวิธีการในการติดตาม การตรวจวัด รวมไปถึงการสรุปผลค่ะ ว่าการดำเนินงานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพียงไร เรื่องของการติดตามการตรวจวัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การติดตามการลดของเสียจากการจัดงาน การลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากการจัดงานเป็นต้นค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของข้อ 10 ค่ะ หรือว่า Act การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เราได้ดำเนินการตรวจติดตาม ตรวจวัดและวิเคราะห์ผลกันแล้วนะคะ ในส่วนของข้อ 10 ก็จะนำผลเหล่านั้นนะคะ เพื่อมาดูว่าผลดำเนินงานนั้นเป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือไม่ หากพบว่ามีความไม่สอดคล้องเกิดขึ้นในระบบการจัดการ จะนำไปสู่เรื่องของการทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเพียงพอของทรัพยากรนะคะ หรือว่าข้อกำหนดใดที่ต้องมีการพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนำไปสู่ในเรื่องของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และก็รายงานผลไปยังผู้บริหารด้วยค่ะ จุดเด่นของประเทศไทยนะคะ ก็คือการเป็นฮับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เนื่องจากว่าประเทศของเรานั้นพรั่งพร้อมไปด้วยเรื่องของสาธารณูปโภค การให้บริการ ความสะดวกสบาย และยังรวมถึงอาหารการกินด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่งผลให้ธุรกิจอีเวนต์นอกเหนือจากในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ยังหมายความรวมถึงทวีปอื่นๆด้วยที่เลือกมาจัดงานที่ประเทศของเราค่ะ การแข่งขันในธุรกิจอีเวนต์นั้น จึงส่งผลให้มีความดุเดือดมากยิ่งขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นนะคะ จะดีมากแค่ไหนหากเรามีระบบการจัดการเข้ามาช่วยผู้ประกอบการนะคะ ให้เราได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น สิ่งแรกนะคะที่เราจะได้เลยนะคะ จากเรื่องของระบบการจัดการก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการควบคุมการใช้เชื้อเพลิง หรือว่าเรื่องของการกำจัดของเสีย ถัดมานะคะ ถ้าเรามีระบบการจัดการนั่นหมายถึงความน่าเชื่อถือค่ะ ถ้าเรามีระบบการจัดการที่ชัดเจน ระบบการจัดการของเราเป็นระบบการจัดการที่เป็นสากลนะคะ นั่นหมายความว่าภาพลักษณ์ขององค์กรจะถูกส่งเสริมให้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการจัดงานนะคะ ที่เราคุยกันมาว่ามีผลในเรื่องของผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หากเรามีระบบการจัดการเข้ามาช่วยนะคะ จะมีการตรวจติดตาม การตรวจวัดนะคะ แล้วก็การควบคุมผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ และยังมั่นใจได้อีกนะคะ ว่าองค์กรได้มีการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อกำหนดต่างๆนะคะ รวมไปถึงการจัดการในเรื่องของความต้องการความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการจัดงานอีเวนต์ และนอกเหนือไปจากนี้นะคะ หากเราได้รับการรับรอง นั่นหมายความว่าฐานลูกค้าของเราเองนั้นจะได้รับการขยายมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงองค์กรต่างๆ หรือสถานประกอบการต่างๆ หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆนะคะ ที่องค์กรที่เน้นในเรื่องของความยั่งยืน จะเลือกเราก่อนเป็นอันดับแรกเช่นกันค่ะ กระบวนการหรือว่าขั้นตอนการของการรับรองนั้นทำได้ไม่ยากค่ะ หากมีความสนใจติดต่อทีมงาน SGS นะคะ เพื่อสอบถามพูดคุยในรายละเอียด โดยที่การตรวจของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นขั้นตอนแรกที่เราเรียกว่า Stage 1 Stage 1 นะคะ จะเป็นการตรวจเพื่อดูความพร้อมขององค์กรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะนัดวันเพื่อทำการตรวจ Stage 2 Stage 2 นะคะ จะเป็นการตรวจรายละเอียดเพื่อขั้นตอนการขอการรับรองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราได้รับการรับรองแล้วใบรับรองนั้นจะมีอายุทั้งหมด 3 ปีค่ะ โดยที่ในแต่ละปีจะมีการติดตามอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง